กันชักไอ้นี่เจ้านี้นอนไว้ก็ได้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีแต่เขาตั้งครับเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นท่อยาวๆไป กันชักหรือว่าเอเว มอเตอร์สามแรงปั่นครับ ประหยัดกว่าน้ำมัน เดี๋ยวผมพาเดินดูข้าวโพดหลายๆแปลงครับ แปลงนี้กำลังใส่น้ำเลยครับ ข้าวโพด ข้าวโพดอะไร หลังข้าวโพดแรงก่อนก่อนทำหน้า จากมืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เกือบสองเดือนแล้ววะ
มันบอกสองเดือนมันก็ออกดอกแล้วเนาะ
เจี๊ยบ
สี่สิบมือเลยเนาะ
มัน มันนี่เดียวได้แล้วนะ
ยี่สิบ
ยี่ห้า
หกยี่สิบหก
ยี่หก เกือบพอสองเดือนแล้วนะ
บ่
วันที่ ยอดวันที่อย่างสองที่สามถึง อยู่เขาเดียว
สามสามเก้า
เออ
อืม บงลงจังไงล่ะ
โอ้จังอ่ะ เป็นยาเมื่อวานนี่เลยนะ
โอ้ โหขี่บงอ่ะ ปีนี้แรงเนาะเขาเนาะ
เออ
ตาย
ภาคอีสานฟังเสียงจะฝนจังขึ้นกันเลย
เออมีแต่ฝน ใส่ภูมิฮอตน้ำท่วมเลย
เออ เบิ่งฟ้าเรียบหมักหมักอยู่ซักเขามันก็แข็งเลยฮะ
เมื่อวานนี้ไปให้ควาย ตลาดควาย ชุมแพก็ ฝนตก
อืม
มาฮอตน้ำหนาวเห็น
ไก่จากน้ำหนาวมาแถวคนละหกมาท่านนี้บ่เขาได้
บ่
เป็นน้ำเค็มก็ขึ้นได้วะ เพราะฝนตกอยู่ข้างในเขาลายดิ
อืม โอ้ฮอนจัง
เอาเมื่อคืนนี่แค่ฝนตกหรือไม่ตกอ่ะ
ตกเรือ แห้งหมดละ
อ่าตีเติบเนี่ยทำคนเดียว
บัว นี่ครับ
มาฮอตให้มึงกันนะกลับกูกลับคืนนะตีสาม คงทันแล้ววะจากอินดีตีสามก็ออกวะ
สั้นถึงเข่ากระตุกไว้ได้เมื่อคืนเนี่ย ทั้งซูมวิวทั้งอย่างทั้งผ้าแดงไง
มันมาหัง
มาทางนี้ดี
โอดหลังใต้เนี่ย ป้าบัวเลี่ยมเนี่ยมันมืดที่ฟ้ามาแล้วก็ นั่นแหละ ฟ้าเลี่ยมอยู่ที่ทาง
ของยายนี่ยอดอีกเลยอยู่เนาะ
เออยอดเลยเด็ก
ดูครับ ให้น้ำเจ้านี้ ใช้สปริงเกอร์ ใช้มอเตอร์ปั่นครับมอเตอร์ปั่น มอเตอร์สามแรง
ที่แหละนะมึงก็ได้ดึงออก
เดี๋ยวไปดู เจ้านู้นครับ พาเดินดูหลายๆสามเจ้าเนี่ย ใกล้ๆกัน โอ้ผมมองเอียงอะ สุกแล้วว่าเด็กจริงๆ ยอดยังไง ยอดพันยัง
แล้วข้าวโพด
พันยังพันยัง
สามเก้าสามเก้า
สามสามเก้าที หมดแล้วได้จากตัน
ห้าตัน
ห้าตัน
ขาย
อืม ต้นมันสูงหลายต้นนะฮะ
เออล้มไหล
ผ่านหันต้นมันสูงเนาะ
ฮะ
พันที่เจ้ายอดยอดให้แล้วเดี๋ยวต้นมันสูง
เออ สูงพด
เออสูงโพด
สูงแล้วก็เว้า
ฮะ
แล้วก็ล้ม ดูดี สามสามเก้ายังเก้ามันยอดเลย ดีมันโบหัน โอ้ย มันเบา
มันเบา
บ่มีน้ำหนัก
ทีเดียวดิดิ ห้าตันครับห้าห้าหยิบห้า สองไร่เลย ห้าตันเจ็ดหมื่นห้า เอาห้าพัน เอา ได้น้อยเหรอ อะไรครับแล้วอะไรนะ ซีพีอะไรไม่รู้ลืม ได้น้อยครับ สามสามเก้าดีกว่า แปลงนี้หยอด เอฟ สิบหก ครับ ซี พี เอฟ สิบหก งามสวยจิ๊บครับ เดินดูแปลงนี้ครับ ให้น้ำ แปลงนี้ใช้เครื่อง คูโบต้าปั่น โอ้ เอฟ สิบหก นี่สูงมากครับ นี่ครับสปริงเกอร์ ถ้าสามสามเก้ามันจะไม่สูงขนาดนี้ ต้นเตี้ยกว่านี้นิดหน่อยครับ นี่ เอฟ สิบหก อย่างสูงเลย อู้ แดดร้อนแต่เช้า นี่ครับ ดูต้นเดียวจบแปลงนี้ สูงเท่ากันหมด เอฟ สิบหก ยอดยี่สิบสามมีนา ยี่สิบหก หกสิบวันหกสิบสามวันครับ หกสิบสามวันแก ฝักไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอฟ สิบหก ไม่เหมือนสามสามเก้า เจ้านี้ขาย เม็ด นู่นครับสปริงเกอร์อยู่นู่น มองไม่เห็นต้นมันสูงนี่ขนาดผมอยู่บน บนถนนครับ สูงกว่า ยังสูงกว่าถนนอีกเยอะเลย นี่ครับน่าจะเม็ด ถนนกับพื้นน่าจะสูงกว่าเม็ดนะครับ ใส่สองหัว สองเครื่องครับนู่น เจ้านี้ไปใช้อะไรนะ หกสองเจ็ดสามอะไรจะลืมทางนี้แล้ว หันกลับมาใช้สามสามเก้าอีกแล้วครับ มันน่าจะถูกกับดินที่นี่หรือว่า พันธุ์มันดีก็ไม่รู้ครับ <coughs> ดูปั๊ม เจ้านี้ เจ้านี้ใช้มอเตอร์ปั่น เจ้าต้นสูงๆนั้นใช้เครื่องปั่น สองตัว นี่ครับมอเตอร์ สามเลน ปั๊มสองนิ้ว การชักไอ้นี่เจ้านี้นอนไว้ก็ได้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีแต่เขาตั้งครับเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นท่อยาวๆไป กันชักหรือว่าเอเว มอเตอร์สามแรงปั่นครับ ประหยัดกว่าน้ำมัน ครับคลิปนี้ดูเล่นๆครับ ดูสามเจ้าที่ใกล้ๆกัน เจ้านู้นเจ้าที่ต้นสูงๆนะครับ ก่อนนี้สามสามเก้าสองรอบ ได้เจ็ดจุดหกตัน รอบโน้ก่อน รอบที่แล้วได้เจ็ดจุดสองตัน รอบนี้มา ใช้ เอฟ สิบหก เจ้านี้ขายต้นสดครับ ต้องบรรยากาศอู้นู่นอีกแปลงหนึ่ง แปลงนู้นสามสามเก้าแน่นอนดูต้นแล้ว ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามนะครับ เกษตรพืชและสัตว์ครับดูข้าวโพดวันนี้ ว่ามันโตไม่ทันกันเนาะจะเปรียบเทียบ ต้นสามสามเก้ากับ เอฟ สิบหก ใกล้ๆกัน ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามนะครับ ช่องเกษตรพืชและสัตว์ โอ้ ขโมย ลักบกม่วงปันก่อนนะ ม่วงปันม่วงปัน ลักม่วงปันอย่างน้อยก่อนนะ ดูเดี๋ยวเลย อู้ ฮะ ว้า ม่วงปั้นม่วงปั้น เอ้ย โอ้ลูกนี้เหี่ยว ไม่สุก ลูกนั้นไปไหน เอ้าไปไหนล่ะ นี่ นี่ครับมะม่วงปั้น มะ มะม่วงโบราณบ้านเราครับ รสชาติอร่อย แต่ เหลือน้อยแล้วครับ ต้นใหญ่ๆโค่นกันหมด เจ้านี้ก็ใช้มอเตอร์ครับ มอเตอร์ปั่นได้ มอเตอร์ปั่นปั๊มกระชัก ปั๊มชักหรือปั๊มปั๊มกระแทก ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามนะครับ